สวัสดีครับ วันนี้มาแกะพัสดุนะครับ นี่มาจากแฟลตนะครับนี่ครับมาจากสระบุรีนะครับ นี่เพิ่งถึงนะครับ นี่ ป๊าบ โอเคนะครับ นี่ ส่งมาวันที่สิบสามนะวันนี้วันที่สิบห้านะครับ แกะเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นอ่า แพ็คนี้นะครับ เป็นหลวงปู่แหวนนะครับ รุ่นอนามัยพร้าวนะครับ นี่พี่เขาได้ดูคลิปใน YouTube นะครับ เห็น ผมรับเช่าก็เลยส่งมาให้นะครับ นี่ เป็นนี่นะครับ อนามัยพร้าวรุ่นนี้สร้างเยอะนะครับ เจอได้ทั่วไปนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ กระแสวิ่งชัดๆเงี้ยครับ นี่นะครับ ขอบตัด อย่างนี้นะครับ สภาพโดยรวม ผิวเปิดนะครับ นี้รับเช่าไม่ถึง สองพัน นะครับพันกว่าบาทนะครับ แต่ถ้าสวยเต็มๆปิ้งๆนะครับ สองพัน กว่า สามพัน นะครับ แล้วแต่บล็อกด้วยนะครับ มีแยกบล็อกอีกครับ แต่อย่างนี้พันกว่าบาทไม่ข้ามสองนะครับ แต่ถ้าสวยปิ๊งๆ สองพัน กว่านะครับ ถ้าบล็อกนวะก็ สามพัน กว่านะครับ นี่บล็อกธรรมดานะครับ นวะจะมีเนื้อเกินอยู่ตรงคอ คอเหรียญตรงนี้นะครับ ตรงหูนะครับ ใครมีพระนะครับ อยากปล่อยให้เช่านะครับ ไม่ว่าจะเป็น หลวงปู่ อะไรก็ได้นะครับ ที่มีราคาครับผมดูชอบผมมีราคาให้นะครับ บางอย่าง ถ้าไม่แพงผมก็จะบอกว่าไม่แพงนะครับ แต่บางทีคนปล่อยพระก็อาจจะไม่ค่อยเชื่อนะครับว่า เหรียญบางเหรียญไม่ค่อยแพงครับอย่างเงี้ยปีหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดก็แค่พันกว่าบาท บางรุ่นของปู่แหวนก็สองสามร้อยนะครับ ในวงการพระสองสามร้อยก็ถือว่ามีราคานะครับ นะครับ ผมไปซื้อสองร้อยปล่อยได้สามร้อยค่าส่งห้าสิบกำไรห้าสิบบาทก็ได้นะครับ นี้นะครับ อ่า ส่งรูปไปได้ที่ ไลน์ ดี เอส ไอ จี ยู เอ็น ซี เอ็ม นะครับ ส่งมาได้เลยนะครับ ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนก็ส่งไปรษณีย์มาดูได้นะพระถึงดูแท้โอนเงินให้นะครับนี่เดี๋ยวโอนเงินให้พี่เขานะครับ เมื่อเช้าแกไลน์มาถามนะว่าพระถึงหรือยังนะครับเพิ่งถึงนะครับ ไปรษณีย์จะถึงช่วงเช้านะครับ ก่อนเที่ยง ถ้าแฟลชเคอรี่นี่บ่ายๆนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ